กับบรรยากาศงานเปิดร้านหทัยกาญจน์นะคะ มามะสมุนไพรสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมและหนังศีรษะนะคะเป็นทางเลือกใหม่แห่งศาสตร์ความงามของเส้นผมจากธรรมชาติค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ในเวลา 9:09 น.ซึ่งเป็นเวลาที่ดีโดยทางร้านหทัยกาญจน์ มามะสมุนไพรได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการที่เลขที่ 9/911 หมู่บ้านแม่สอดวิลล่าซอย 14/1 ถนนอินทรคีรีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบริหารงานโดยคุณอิมและคุณโต๊ดคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของธรรมชาติบำบัดโดยทางร้านเปิดให้บริการด้านความสวยงามของเส้นผมและแก้ไขปัญหาเรื่องหนังศีรษะด้วยการใช้สมุนไพรจากธรรมชาติโดยได้รับเกียรติจากคุณชัดชายวุฒิวุฒิเจ้าของผลิตภัณฑ์มามะสมุนไพรมาเปิดร้านในครั้งนี้และมีแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายโดยพิธีในช่วงเช้าเริ่มด้วยพิธีสงฆ์และพิธีบูชาพระแม่ธรณีบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจและร่วมรับประทานอาหารกันโดยร้านหทัยกาญจน์ มามะสมุนไพรมีความพิเศษด้วยผลิตภัณฑ์ทุกตัวทำจากสมุนไพรธรรมชาติช่วยบำรุงให้หนังศีรษะมีสุขภาพดีเช่นประคำดีควายมะขามป้อมกานพลูกะเมงเกสรดอกไม้นานาพันธุ์ต่างจากผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมทั่วไปที่มักจะมีส่วนผสมของเคมีรุนแรงซึ่งเป็นตัวการสำคัญในการทำลายหนังศีรษะโดยที่เราไม่รู้ตัว หทัยกาญจน์ มามะสมุนไพร สาขาแม่สอดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดีจริงทางเลือกใหม่แห่งศาสตร์ความงามของเส้นผมจากธรรมชาติ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณอิมและคุณโต๊ดโทร 090-961-8769 และ 092-767-8111 เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงเป็นประจำทุกวัน
4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เปิดแล้วอย่างเป็นทางการกับบริการมาม่าสมุนไพรสาขาแม่สอดค่ะ ในช่วงนี้
ครับ วันนี้ผม ชัดชายวุฒิวุฒินะครับเป็นเจ้าของมาม่าสมุนไพรนะครับวันนี้ผมได้มาเปิดสาขาแม่สอดนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เคยใช้บริการของมาม่าสมุนไพรจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าได้ผ่านมาที่นี่นะครับก็เชิญนะครับสาขาแม่สอดนะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็มี ที่ใช้กันอยู่โดยทั่วไปนะครับที่ลูกค้าที่เคยใช้บริการนะครับมีปัญหาในเรื่องสภาพหนังศีรษะและเส้นผมนะครับผมขาวถ้ามีปัญหาในส่วนตรงนี้เชิญใช้บริการได้ที่แม่สอดนะครับผม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หทัยการมามะสมุนไพรนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางร้านของเราก็ได้ทำพิธีการเปิดนะคะ โดยสำนักงานใหญ่ ผู้บริหารของทางมามะสมุนไพรนะคะ ได้มาทำการเปิดให้กับเรานะคะ ที่แม่สอดแห่งนี้นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะหรือเส้นผมนะคะ ก็ มาปรึกษากับเราได้นะคะ จะพบกับเราสองคนคืออิมและโต๊ดนะคะ จะอยู่ที่ร้านนี้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแม่สอดวิลล่านะคะ ซอย 14/1 นะคะ ติดต่อได้ที่ 092-767-8111 นะคะสำหรับบริการของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีการดูแลหนังศีรษะ ดูแลเส้นผมนะคะ ท่านใดที่เป็นเกี่ยวกับปัญหาหนังศีรษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนังศีรษะแห้ง ศีรษะล้าน หนังศีรษะมัน รังแค สะเก็ดเงิน งูสวัสด์หลาย ๆ อย่างนะคะ คือปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับหนังศีรษะมาปรึกษากับเราได้นะคะ ที่หทัยการมามะสมุนไพรสาขาแม่สอดนะคะ ที่หมู่บ้านแม่สอดวิลล่าซอย 14/1 นะคะ ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9:30 นถึง 1 ทุ่มนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ